สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน กลับมาพบกับอาจารย์คงอีกเช่นเคยณที่แห่งนี้ครับ ในค่ำคืนนี้มีท่านผู้ฟังท่านหนึ่ง ได้ไถ่ถามถึงเรื่องราวอันน่าสนใจยิ่งนัก ท่านใช้คำว่า กระทรวงเวทมนต์แห่งสยามประเทศในอดีต ท่านผู้ฟังครับ หากเราจะพูดกันตามประวัติศาสตร์แล้วนั้น ในสมัยโบราณของเรา ไสยเวท มนตรา และอาคม หาใช่เรื่องเล่นๆ หรือเรื่องงมงายไม่ หากแต่มันคือยุทธศาสตร์ มันคืออำนาจที่อยู่คู่กับการปกครองบ้านเมืองเลยทีเดียวครับ เราอาจจะไม่มีกระทรวงที่ตั้งชื่อกันตรงๆแบบนั้น แต่เรามีหน่วยงานที่ศักดิ์สิทธิ์และลี้ลับยิ่งกว่านั้น ซึ่งก็คือ กรมปุโรหิต และสำนักโหราธิบดี ซึ่งในสมัยกรุงศรีอยุธยาหรือต้นรัตนโกสินทร์นั้น หน่วยงานเหล่านี้ก็คือกระทรวงเวทมนต์ที่ทรงอิทธิพลที่สุดของแผ่นดินนั่นเองครับ หน้าที่ของสำนักมหาเวทแห่งราชสำนักเหล่านี้ ไม่ได้มีไว้เพื่อเสกคาถาให้ดูหวือหวา หากแต่มีภารกิจที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งผูกพันอยู่กับชะตากรรมของแผ่นดินถึงสามประการด้วยกัน ประการแรกคือ การพิทักษ์องค์พระมหากษัตริย์และพระนคร ท่านผู้ฟังครับ เคยสังเกตไหมครับ ตามกำแพงพระบรมมหาวัง ตามประตูเมืองโบราณ เหตุใดจึงต้องมีศาลเพียงตา เหตุใดจึงต้องมีการฝังอาถรรพ์ นั่นแหละครับ คือฝีมือของพวกเขา เหล่าพราหมณ์ปุโรหิตและอาจารย์จอมขมังเวทเหล่านี้ คือผู้ทำพิธีฝังหลักเมือง อัญเชิญเทพยดาอารักษ์ผู้ศักดิ์สิทธิ์มาสถิต และมีหน้าที่วางกลไกอาถรรพ์ที่เรียกว่า ยัน หรือกล ไว้ตามทิศต่างๆของพระนคร เพื่อป้องกันภูตผีปีศาจ คุณไสยมนต์ดำ หรือเสนียดจันไรจากศัตรู ไม่ให้ล่วงล้ำเข้ามาในเขตพระราชฐาน และทำอันตรายต่อองค์พระประมุขได้ ในประการที่สองคือ การทำศึกในทางไสยเวท ในยามศึกสงคราม หน่วยงานนี้คือหัวใจสำคัญยิ่งกว่ากองทัพเสียอีกครับ ก่อนที่ทหารหาญจะออกรบ เหล่าปุโรหิตและอาจารย์ผู้เรืองอาคม จะต้องทำพิธีปลุกเสกอาวุธยุทโธปกรณ์ ทั้งดาบ หอก ง้าว มีการลงอักขระเลขยันต์ พวกเขาต้องทำตะกรุด ผ้าประเจียด หรือเสื้อยันคงกระพันชาตรี แจกจ่ายให้แก่เหล่าทหารหาญเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ และเพื่อให้คมดาบคมปืนของศัตรูนั้น มิอาจระคายผิวได้ และที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในสมัยโบราณ คือการทำพิธีสาปแช่ง หรือคุณไสยส่งไปยังกองทัพของข้าศึก ที่เรียกกันว่า การทำพิธีตัดไม้ข่มนาม หรือการส่งเสือสมิง หรือกองทัพผีเข้าไปปั่นป่วนในกองทัพของศัตรูทำให้แม่ทัพในกองของฝ่ายตรงข้าม ล้มป่วยโดยไม่ทราบเหตุผล หรือทำให้ไพร่พลนั้นเกิดความหวาดกลัวจนแตกทัพไปเอง นี่คือสงครามที่รบกันด้วยอำนาจจิตและมนตราครับ และประการสุดท้ายคือ การปราบปรามภัยมืด และแน่นอนครับ เมื่อมีวิชาก็ย่อมมีทั้งผู้ใช้ในทางดีและทางชั่ว หน้าที่อีกประการของกระทรวงเวทมนต์แห่งสยามนี้ ก็คือการปราบปรามภัยที่มองไม่เห็น หากมีผู้ใดบังอาจ ใช้ไสยเวทมนต์ดำกระทำคุณไสยทรงองค์พระมหากษัตริย์ หรือเจ้านายชั้นสูง เพื่อหวังผลทางการเมือง หรือคิดการกบฏ หรือแม้แต่ในยามที่บ้านเมืองเกิดโรคระบาดร้ายแรง ที่เชื่อกันว่าเกิดจากผีห่าซาตาน หรือเกิดภัยพิบัติอันผิดธรรมชาติ คนเหล่านั้นหรือเหตุการณ์เหล่านั้น จะถูกจัดการโดยหน่วยปราบปรามอาถรรพ์ของหลวง ซึ่งก็คือเหล่าพราหมณ์และอาจารย์ผู้มีวิชาแก่กล้ากว่า พวกเขาจะทำพิธีถอนของ ทำพิธีสะท้อนกลับ ทำพิธีสวดมนต์ขับไล่เสนียดจันไร หรือจับกุมพวกกระทำผิดนั้นมาลงอาญาแผ่นดิน ซึ่งโทษในสมัยก่อนนั้น หนักหนาสาหัสยิ่งหนักครับ มีเรื่องเล่าขานกันในสมัยกรุงเก่า ว่าครั้งหนึ่ง ได้เกิดภัยแล้งครั้งใหญ่หลวง ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลนานหลายปี จนผู้คนอดอยากเหล่าปราชญ์ในสำนักมหาเวทแห่งนี้ จึงได้ร่วมการจัดพิธีขอฝน หรือพิธีพิรุณศาสตร์ โดยมีการสร้างรูปปั้นพญานาคและสวดมนต์บูชาพระคันธรราช ว่ากันว่าหลังจากพิธีนั้นเสร็จสิ้นลง ในค่ำคืนนั้นเอง ก็บังเกิดเมฆฝนตั้งเค้า และมีสายฝนโปรยปรายลงมา ชุบชีวิตให้แก่แผ่นดินอย่างน่าอัศจรรย์ครับ นี่แหละครับท่านผู้ฟัง เรื่องราวของกระทรวงเวทมนต์ในแบบฉบับของสยามประเทศ มันไม่ได้มีไว้เพื่อเสกคาถาให้ดูหวือหวา หากแต่มันคือรากฐานแห่งความมั่นคง เป็นความเชื่อที่ผูกโยงจิตใจของคนในชาติ และเป็นเกราะแก้วที่คอยคุ้มครองแผ่นดินสยามของเรา มาตั้งแต่อดีตกาลครับ สำหรับวันนี้อาจารย์คงก็ต้องขอลาก่อน สวัสดีครับ